สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยกะสิมาตามต่อคลิปที่ 2 ให้ท่านผู้ชมเด้อครับผมต่อจากสสนามบินน้ำเนาะครับ คลิปนี้ครับจะมานำเสนอแนวทางตัวเลขของแอดเส้นหมี่ครับผม นี่แหละครับแอดเส้นหมี่งวดว่าหัน 16 เมษายน 68เนาะครับเพิ่นกะเดินดีเข่าได้อครับท่านผู้ชม นี่ครับถือว่าสุดยอดครับผม หลักหน่วยล่างนะครับเพิ่นก็มีหาพร้อมครับผม เด่นล่าง 8 ครับผม จับคู่ล่างครับ เพิ่นก็ให้ 85 เน้นที่ 85 ตรงๆนะครับ ผมก็วงให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของแอดเซนมีเนาะครับ ครบจบพร้อมครับผมคลิปนี้ครับ ก็ต้อง ขอบคุณ แม่ FC ใจดีแล้วก็แอดเซนมีครับที่ส่งแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับ ก็ขอบคุณพ่อพี่น้อง FC ทางช่องทุกท่านครับ ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับ ผมก็สิปรับปรุงพัฒนาตรงที่ท่านผู้ชมบอกสอนเนาะครับ ผมจะพัฒนาจุดด้อยขึ้นมาเรื่อยๆครับผม นี่ครับบอกสอนแต่สิ่งดีๆผมเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวปรับให้ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ แนวใดที่บ่ดีผมก็สิบ่ฟังเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ ก็สู้ๆกันไปงวดต่องวดครับผมนี่นะครับ ก็ขอให้โชคๆมั่นๆนะครับ ที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของอู๋นำไชยครับ ครับแอดเส้นหมี่ครับผม ครับจะมีหน่วยล่าง 10ล่าง แล้วก็2ตัวล่างครับผม สำหรับแอดเซนมีครับผมเดินดี อย่าเผลอครับผมงวดนี้ครับงวดนี้อย่าเผลอเป็นเด็ดขาดครับท่านผู้ชมมาให้เห็นแท้ๆครับ เรียกครับมีเขามีรุดได้ครับผม แต่ว่างวดว่าหันนี่เพิ่นเขาตรงๆเลยเด้อครับท่านผู้ชม เพิ่นเน้นให้84กับ85ครับเลขออก85ตรงๆครับสำหรับแอดเซนมีครับท่านผู้ชม งวดนี้ดีครับผม งวดนี้ก็เน้น2ตัวเหมือนกันครับผม2ตัวล่างครับ สุดยอดครับผมแอดเซนมีครับรอติดตามได้เลยครับผม คลิปที่3รอลุ้นครับผมว่าจะเป็นเซียนสำนักใดเนาะครับ พอบินเดียวกับ โค้งสุดท้ายเพิ่นน่าจะมื้อนี้เนาะครับหรือว่า มื้อใดผมจะโทรตามให้เด้อครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้85เลขบ่หลายหางครับสำหรับพอบินเดียวครับท่านผู้ชม น่าจับตามองอีกเซียนสำนักหนึ่งเด้อครับสำหรับคลิปสัมภาษณ์ครับ คลิปนี้เป็นคลิปนำเสนอเนาะครับท่านผู้ชมคลิปบ่ให้ครบ8นาทีครับ เมื่อวานอู๋นำไชยก็ ลงเซียนบรบือพอฟันแม่นไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับ เดี๋ยวเซียนบรบือก็สิมาอีกคือกันครับโค้งสุดท้ายครับผม สำหรับ เซียนสมชายเพิ่นก็ให้แล้วเนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปอีกครับเซียนสมชายนี่ งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจขนาดเด้อครับท่านผู้ชม แต่ละเซียนก็มั่นใจเป็นพิเศษเนาะครับ งวดนี้บ่แน่ครับผมอาจจะมารั่วๆก็ได้ครับ แนวทางตัวเลข ที่แม่นๆครับ ฝากติดตาม ตามต่อให้อูนำชัยเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนี่ครับผมนี่แหละครับ บรรยากาศดีเด้อครับท่านผู้ชม เย็นดีครับ ขนาดอัดคลิปที่2ก็ยังแบบว่าบ่ฮ้อนเลยเด้อครับ โทรศัพท์ก็สิ บ่แลกครับผมโหลดคลิปได้ยาวๆครับ3คลิปต่อเนื่องไปเลยเด้อครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เย็นดีครับอยู่จังหวัดใดแน่เนาะครับท่านผู้ชมฝนตกคือจังหวัดอูนำชัยบ่ครับ เมื่อคืนนี้เทิงฟ้าร้องเทิงลมเทิงฝนครับ ฝนนี่ก็ตกแรงอยู่แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมแต่ต่อมาก็ รินๆครับผม ครับ ส่วนมากจะลมกับฟ้านี่จะแรงขนาดครับ ไฟก็เที่ยวดับเที่ยวเปิดอยู่ครับท่านผู้ชม อยู่ทางบ้านอูนำชัยครับ คันดับนี่อยู่บ่ได้เลยครับทางในเรือนนี่ร้อนขนาดครับผม นี่แหละครับเอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมมา เบิ่งแนวทางตัวเลขแอดเซนมีเริ่มตั้งแต่ งวดเก่าเป็นต้นไปเลยเด้อครับแล้วก็ไล่มาหน่วยล่าง10ล่างแล้วก็2ตัวล่างครับผม นี่ครับผม แอดเส้นหมี่ครับ หน่วยล่างเพิ่นก็ให้หานะครับท่านผู้ชมนี่ครับเลขเข้าหาครับผม เด่นล่าง8ครับ จับคู่ล่างครับผมนี่แหละครับเพิ่นเน้นให้84กับ85ครับ เลขออก85นะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับงวดต่องวดกันไปได้เลยครับท่านผู้ชม เลขอะเดินดีหลายเซียนหลายสำนักเนาะครับฝากติดตาม ให้อูนำชัยเด้อครับผมนี่แหละครับเข้ามากดไลค์กดแชร์บอกสอนผมได้เลยครับ มักแบบใดเดี๋ยวผมจะปรับปรุงพัฒนาให้ท่านผู้ชมเด้อครับผม แอดเส้นหมี่ครับผมหน่วยล่างครับ นี่แหละครับ6 7 8 9ครับผมสำหรับช่องอูนำชัยกะ เพิ่งมาลงเด้อครับผมพร้อมกับ สองตัวล่างเนาะครับอูนำชัยรอ2ตัวล่างจังเอามาสรุปทีเดียวครับผมสำหรับอาจจะมีช่องอื่นที่ลงไปแล้วเนาะครับบ่เป็นหยังครับช่องอูนำชัยก็มาเพิ่งลงครับพร้อมกับ2ตัวเลยเด้อครับท่านผู้ชม รอ2ตัวล่างแค่นั้นครับอูนำชัยครับ หน่วยล่างครับผม6 7 8 0 9ครับแคปหน้าจอเอากันได้เลยครับท่านผู้ชมสำหรับเอสซินมีครับ2พฤษภาคม2568ครับนี่แหละครับ หน่วยล่างแม่นๆครับผม ครับน่าจับตามองดีๆนะครับท่านผู้ชมหน่วยล่างของเพิ่นงวดบางหันกะเข้าหานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เข้าหาตรงๆครับผมเด่นล่าง8ครับ เอามาเบิ่ง10ล่างครับ10ล่างแอดเส้นหมี่ครับผม1 3 4ครับ2พฤษภาคม2568ครับ นะครับเพิ่นก็ให้1 3 4 10ล่างมี3ตัวครับผมหน่วยล่างมี5ตัวครับ นี่ครับเอาเทียบท่านผู้ชมเบิ่งเลยเด้อครับท่านผู้ชม มักแบบใดครับหน่วยล่าง10ล่างครับ เลขอะบ่ซ้ำกันนะครับสำหรับหน่วยล่างกับ10ล่างครับ นี่แหละครับ เห็นกันชัดๆเนาะครับ หน่วยล่าง6 7 8 0 9 10ล่าง1 3 4ครับผมนี่แหละครับ เอามาเบิ่ง2ตัวล่างครับผม2ตัวล่างจับคู่เนาะครับ เดี๋ยวผมจะเอางวดเก่ากับงวดใหม่เทียบใส่กันนะครับท่านผู้ชม มาแล้วครับผม2ตัวล่างครับแอดเส้นหมี่ครับ46 47 48 49 40ครับเน้นที่47กับ48ครับ งวดว่างหันเพิ่นก็เน้น84กับ85ด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับผมก็ปรับปรุงให้ท่านผู้ชมไปด้วยครับมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกว่าแคปหน้าจอเอากันได้เลยเพิ่นบ่ ลื่นหูนะครับเพิ่นเลยบอกว่าแคปหน้าจอได้เลยครับผมนี่แหละครับผมก็ปรับให้เราเด้อครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับบอกสอนผมเข้ามาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวแก้ให้ทุกจุดครับท่านผู้ชมผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยทุกท่านในเด้อครับท่านผู้ชม แอดเส้นหมี่ครับผม2ตัวล่างครับ46 47 48 49 40ครับนี่นะครับ2พฤษภาคม2568ครับ16เมษายนกะเขาได้ครับ85ตรงๆไม่ต้องกลับครับเน้น2ตัวเหมือนเดิมครับผม นี่แหละครับสำหรับแอดเส้นหมี่ครับ เอาเห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ FC ใจดีแล้วก็แอดเส้นหมี่นะครับที่ให้แนวทางตัวเลข มาแบ่งปันท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านครับ แล้วครับเห็นกันชัดๆเนาะครับท่านผู้ชม อู๋นำไชยก็ต้อง อวยพรให้ท่านผู้ชมทางช่องทุกท่านเด้อครับให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำๆรวยๆนำกันครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับผมสวัสดีครับ